สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอน 5 อันดับวิธีฆ่าซัมบี้กันนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ งั้นก็ไปกันเลยครับ 5 อันดับ วิธีฆ่าซัมบี้ครับ โอ้ยเดี๋ยวก่อนขอตัด มาต่อเลยครับ อันดับที่ 1ฆ่าด้วยดาบครับ ฆ่าด้วยดาบครับ ดาบและซัมบี้นะขอตัดครับ ไม่ซัมบี้มาเลย จะสู้ เยอะเยอะ อันดับที่ 2มาต่อเลยนะครับ อันดับที่ 2ไม่ซอมบี้มา ทวีดี ไม่ มันมาแล้ว ฮ่าฮ่าเสร็จฆ่าละฮ่าฮ่า อันดับที่ 5มาต่อเลย อันดับที่ 5ฆ่าด้วย TNT โอ้ครับ มาเลย โอ้ยซัมบี้ ซัมบี้ ฉันกลัวซัมบี้ หนีแล้วหนีโอ้ yes ฆ่าได้แล้วครับ อันดับที่ 5ถ้าพูดผิดผมพูดผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับมาต่ออันดับที่ 1กันเลยนะครับ ไม่ซอมบี้มันมีเยอะเหลือเกินฉันไม่รู้จะทำยังไงดี นี่ไปเลยพระเอก พระเอกพระเอกไปเลยครับพระเอก พระเอกสู้ตายเย้พระเอก โอ้พระเอกพระเอก พระเอกพระเอกโอ้พระเอกจัดการเลยโอ้ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมให้มีคนเยอะๆเลยนะครับบ๊ายบาย ไปละ ไปเร็วไปเลยไปครับ